แล้วคุณสแตมเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ตัวเองหายหน้าไปเหมือนจะหายไปจากสื่อเลยคือสองปีไม่ได้ออกรายการไม่ได้รับเล่นคอนเสิร์ตมันมีคนไปรังควานภรรยาของคุณสแตม
อืม
แล้วถึงขนาดที่ว่า คนคนนี้เนี่ยรังควานภรรยาแล้วก็ใส่ร้ายพฤติกรรมก็คือจะด่า
อืม
แล้วก็ถ่ายคลิปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอาไปโพสต์ประจานแบบเสียหายหายเรื่องราวเริ่มจะมาหนักขึ้นตอนปีหกห้ามีตัวละครอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาคือแฟนของจำเลย
อืม
ก็คือแฟนของคนคนนี้ที่ตามคุกคาม
ค่ะ
เมียของคุณสแตมปรากฏว่าดันทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่งทำให้ตัวจำเลยมีบัตรทีมงานและสามารถเข้าออกพื้นที่หลังเวทีได้อย่างอิสระยกตัวอย่างสร้างสถานการณ์เช่นมานั่งร้องไห้ข้างๆภรรยาคุณสแตมแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไปโพสต์แต่งเรื่องแต่ภรรยาคุณสแตมไม่อยากมีเรื่องไม่อยากให้เป็นข่าว